ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการใช้เตาอบแก๊สค่ะ โดยเริ่มจากการใช้เตาแก๊สสี่หัวด้านบนนะคะ วิธีการใช้ค่ะ คือจะมีวาล์วนะคะสี่หัวค่ะ เพื่อควบคุมแต่ละหัวด้านบนนะคะ วิธีการใช้คือการเปิดวาล์วค่ะ จากนั้นกดสวิตช์จุดไฟค่ะ จะมีเสียงขึ้นมานะคะ จากนั้นไฟก็จะติดค่ะ คุณลูกค้าสามารถเปิดหลาย ๆ หัวได้พร้อม ๆ กันนะคะเราสามารถเลือกระดับความแรงของไฟได้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ นี่คือวิธีใช้เตานะคะ ส่วนต่อไปค่ะ จะเป็นวิธีการใช้เตาอบด้านล่างค่ะ วิธีการใช้เตาอบนะคะ คุณลูกค้าเปิดไฟด้านนี้ค่ะ เพื่อเปิดไฟในตู้นะคะ ส่วนปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการปิ้งไก่หรือว่าใช้ไม้ปิ้งนะคะ วิธีการใช้เตาค่ะ จะมี วาล์วอยู่2วาล์วนะคะ คือเปิดไฟด้านล่างและเปิดไฟด้านบนค่ะ วิธีการจุดเปิดไฟด้านล่างนะคะ คือการเปิดวาล์วก่อนค่ะ และใช้ที่จุดไฟนะคะ จุดบริเวณนี้ค่ะ ส่วนการจุดเตาด้านบนนะคะ จะเป็นเช่นกันค่ะ เปิดวาล์วก่อนค่ะ และจุดไฟบริเวณด้านนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกความแรงระดับไฟหรือเลือกใช้เพียง ไฟล่างหรือไฟบนได้นะคะ ตามความสะดวกค่ะ กดปุ่มทางด้านนี้นะคะ เพื่อเปิดไฟในเตาอบค่ะ และกดปุ่มที่2เพื่อให้ไม้ปิ้งทำงานค่ะ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ